สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลเด่นประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแพงซึ่งเราเจอกันในช่องทางนี้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอฝาก เนื้อฝากตัวฝากบอลดีๆคัดตัวแพงแถวบนสุดมาแล้วที่ตรงนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะขอฝากกลุ่ม VIP ของเราด้วยนะครับในนั้นมีคู่ทีเด็ด VIP จัดแจ่มๆมาให้สมาชิกทุกวันพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับมีการพูดคุยในนั้นคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นเนี่ยอย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับ มาถึงวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมนะครับก็คัดมา 7 คู่ด้วยกันนะครับกัลโช่เซเรียอามีเอซีมิลานนะครับพบกับโบโลญญาเวลา 01:45 ลาลิกาสเปนลาสพามาสพบกับราโยบายากาโน 02:00 บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวอล์ฟสบวกพบฮอฟเฟนไฮม์ 01:30 แชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพลย์ออฟนะครับโคเวนทรีซิตี้พบซันเดอร์แลนด์ 02:00 ซุปเปอร์ลีกตุรกีมี 2 คู่นะครับบีอิสตันบูลบาซักเซเฮียพบกับเฟเนบาเช่ตอนเที่ยงคืนกาเซนเทปพบกับอารัญญาสปอร์ก็เที่ยงคืนเช่นกันแล้วก็เซกุนดาดีบีซีออนของสเปนนะครับ กาดิสพบกับอัลเมเรียเวลา 01:30 ครับ เริ่มต้นวันนี้ที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมระหว่างเอซีมิลานกับโบโลญญานะครับเวลา 01:45 โดยเป็นเกมที่ 36 ของทั้งคู่นะครับ โบโลญญาเป็นอันดับ 7 ของตารางเซเรียอาแล้วก็เอซีมิลานเป็นอันดับ 9 ของตารางนะครับโดยที่คู่นี้เดี๋ยวจะเจอกันในช่วงกลางสัปดาห์หน้าอีกนะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลียก็เลยขยับคู่นี้นะครับมาเล่นกันก่อนในวันศุกร์ เพื่อที่จะได้พักเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะครับทั้งสองฝั่ง โดยที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับถือว่าเอซีมิลานอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคกว่านะครับชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับโดยที่เกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะเจนัว2-1นะครับก็ทำให้มิลาน ติดเครื่องชนะมา 3 เกมซ้อนแล้วนะครับในขณะที่ โบโลญญานะครับช่วงหลังๆนี่ก็อาจจะมีฝืดๆให้เห็นบ้างนะครับเพราะว่าเสมอติดกันมา 2 นัดแล้วนะครับเสมออูดิเนเซ่เสมอยูเวนตุสนะครับด้วยสกอร์ 0-0 กับ 1-1 ด้านการเจอกันที่ผ่านๆมาของคู่นี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมิลาน ถือว่าผูกปีข่มโบโลญญาแบบ ถึงไหนถึงกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายที่ไม่แพ้ต่อโบโลญญาเนี่ยเกินกว่า 10 นัดนะครับ แล้วก็รวมๆ20 นัดด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าการเจอกันล่าสุดนะครับเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโบโลญญาที่ ชำระแค้นได้นะครับถอน คืนด้วยการเอาชนะมิลาน2-1 ด้านสภาพทีมสำหรับคืนนี้นะครับ มิลานมีเสีย key man เพิ่มไป1รายก็คือราฟาเอลเลอาที่สะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับต้องติดโทษแบนในคืนนี้นะครับ1นัดแล้วก็มีตัวเจ็บเก่านะครับริคาโดซอตติลกับวอร์เรนบอนโดนะครับในขณะที่ยูซุฟโฟฟาน่าก็เจ็บเพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับจากเกมล่าสุดที่ชนะเจนัวได้นั่นเองนะครับในขณะที่โบโลญญามีตัวเจ็บอยู่3ราย แดนเอนดอยเอมิลโฮมเอสตานิสเปโดรล่า ดังนั้นการจัดทัพนะครับเอซีมิลานใช้ระบบเดิมนะครับ 3-4-2-1 แต่ก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน rotation ทีมในบางจุดนะครับแนวรุกเนี่ยจะเป็นทียานี่ไรเดอร์กับคริสเตียนพูลสิกนะครับที่สนับสนุนหน้าเป้าซึ่งนัดนี้เชื่อว่าจะเป็นซานติอาโก คิมิเนสนะครับที่ลงมาแทนลูก้าโยวิชบ้างนะครับในขณะที่โบโลญญาน่าจะมาคล้ายๆเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรมากมายระบบใช้เป็น 4-2-3-1 หน้าเป้าบนสุดเป็นทิสดัลลินกา แฮนดิแคปของคู่นี้เนี่ยเอซีมิลานเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 ซึ่งก็มองว่าน่าที่จะลุยได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่อนข้าง ชัดเจนว่าช่วงหลังๆเนี่ยเอซีมิลานอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่ากันนะครับ แล้วก็แม้ว่าเกมนี้นะครับราฟาเอลเลอาจะไม่อยู่แต่ว่าตัวที่ยังอยู่ก็เชื่อว่าจะสามารถทดแทนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชซานติอาโกคิมิเนสหรือว่าใครต่อใครนะครับก็น่าที่จะทำอันตรายโบโลญญาได้เพราะว่าโบโลญญาชั่วโมงนี้ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ2นัดหลังเสมอมานะครับแล้วก็ช่วง5นัดหลังก็มีแพ้อาตาลันตาด้วยนะครับโดยเฉพาะว่าถ้าเป็นเกมเยือนนะครับ โบโลญญาก็ไม่ชนะใครมา2นัดแล้วนะครับมีแพ้อาตาลันตา 0-2 มีเสมออูดิเนเซ่ 0-0 นะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นโอกาสของมิลานในการที่จะไปต่อนะครับแล้วก็ขยับเข้าใกล้บรรดาทีม top 7 top 8 อะไรไป อีกนิดนึงนะครับเชื่อว่าน่าที่จะลุยได้เลยเอซีมิลานน่าจะเบียดชนะได้ นะครับ สกอร์เนี่ยน่าจะอยู่ที่สักมิลานชนะ2-1 สกอร์สูงครับ ลาสพามาสกับราโยบายากาโนลาลีกา สเปนในคืนวันศุกร์นะครับเวลา 2:00 นโดยที่เป็นเกมที่35ของทั้งคู่นะครับ ถือว่าคู่นี้เนี่ยอันดับค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับห่างไกลกันพอสมควรเลยราโยบายากาโนเป็นอันดับ8ของตารางนะครับในขณะที่ลาสพามาสอยู่ที่18เลยนะครับต้อง ลุ้นหนีตายหนีตกชั้นกันอย่างเต็มที่นะครับในช่วงที่ เหลือโค้งสุดท้ายนี้ส่วนฟอร์มการเล่นช่วงหลังนะครับลาสพามาสเนี่ย แพ้3ชนะ2นะครับ ล่าสุดลาสพามาสแพ้บาเลนเซียคาบ้านนะครับ2-3 ส่วนฝั่งของราโยบายากาโน่เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ชนะใครก็ ยาวนานเหมือนกันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย4นัดแต่ว่าเกมล่าสุดถือว่าฮึดขึ้นได้นะครับเฉือนชนะเคตาเฟ่1-0ด้านผลการเจอกันที่ผ่านๆมานะครับในช่วงหลังๆเนี่ย5นัดหลังถือว่าเท่าๆกันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะได้2แล้วก็เสมอ1แต่ว่า ช่วงหลังๆกว่านั้นนะครับเป็นลาสพามาที่ชนะได้2เกมซ้อน ลาสพามาชนะราโยด้วยสกอร์2-0แล้วก็3-1ในการเจอกันล่าสุดนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเจ็บนะครับถือว่ามีไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ลาสพามาขาดประมาณ3ราย คิเรียนโรดริเกสกับสกอตแมคเคนนานะครับแล้วก็ฟาบิโอซิลวาโดยที่2รายหลังอาจจะเข้าข่ายเช็คฟิตนะครับ ส่วนราโยบายกาโน่เนี่ย มีเช็คฟิต2เหมือนกันนะครับโจนาธานมอนเทียลกับแรนดี้เอนเตกาส่วนอับดุลมูมินกับปาเต้ซิสเนี่ย ขาดแน่ๆปัญหาสภาพทีมไม่ได้มีเยอะนะครับก็ทำให้การจัดทีมเนี่ยน่าจะมา คล้ายๆเดิมอาจจะเป็นยกชุดมาจากเกมที่แล้วนะครับลาสปามาสเป็น 4-2-3-1 แนวรุกเนี่ยมีโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ที่เป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็สนับสนุนด้วยพวกซานโดรามิเรสนะครับอัลเบโตโมเรโรคาเบียมูนยอสซึ่ง เกมล่าสุดซานโดรามิเรสกับแม็กเบอร์นี่นะครับยิงประตูได้ทั้งคู่ส่วนราโยบายากาโน่นะครับใช้เป็น 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นอัลบาโรกาเซีย แฮนดิแคปอยู่ที่ 0.0 หรือว่าเรทเสมอ นะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยดูว่าราโยบายากาโน่ก็อยู่ในจุดที่ ดีกว่าในบางปัจจัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอันดับตารางที่ ราโยบายากาโน่เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้แบบไม่กดดัน นะครับอยู่อันดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวที่อันดับ8แล้วก็ในไม่น่าที่จะหลุดลงไปต่ำกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับเมื่อจบซีซั่น เต็มที่เนี่ยก็ดูว่าน่าจะเป็นอันดับ10 11อะไรอย่างนั้นนะครับไม่น่าหลุดไปไกลกว่านี้ในขณะที่รัสพามาสเนี่ยยังต้องกดดันตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ความกดดันนั้นแหละน่าจะ ทำให้พวกเขาเล่นอย่างเกร็งๆนะครับแล้วก็ไม่ไหลลื่นโดยเพราะว่าช่วง หลังๆนะครับลาสพามาสนี่ก็แพ้เป็นเรื่องปกติด้วยแพ้มา2นัดติดนะครับเกมนี้ถ้าจะแพ้ ต่อกันอีกสักนัดนะครับ ก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกใจนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดนี้ก็ราโยบายากาโน่ก็ชนะมาด้วยนะครับ จิ้มไปที่ราโยบายากาโน่บุกชนะ1-0นะครับสกอร์ต่ำวอลฟส์บวกกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันเวลา 1:30 น.อันดับของคู่นี้นะครับค่อนไปทางท้ายๆหน่อยวอลฟส์บวกเป็นอันดับที่12ส่วนฮอฟเฟนไฮม์เป็นอันดับที่15แต่ว่าช่องห่างของแต้มเนี่ยก็ฮอฟเฟนไฮม์ห่างจากไฮเดนไฮม์อันดับ16อยู่ พอสมควรนะครับในขณะที่เหลือแค่2นัดสุดท้ายเท่านั้นนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับการรอดตกชั้นแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการก็ตาม แต่ว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับช่วง 5 นัดหลังเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับวอล์ฟสบวกเนี่ยไม่ชนะใครมาตลอด 5 เกมหลัง แล้วก็เป็นแพ้ซะ4เลยนะครับเกมล่าสุด ออกไปโดนดอร์ทมุนด์ถล่มมา 4-0 ฝั่งฮอฟเฟนไฮม์เองก็ชนะได้ยากเหมือนกันนะครับ ชนะคู่แข่ง 1 หนจาก 5 เกมหลังสุด แต่ว่าเกมล่าสุดก็ถือว่ามีแต้มนะครับแล้วก็เกือบชนะด้วย แต่ว่าไปโดนกลัดบักเนี่ยตามตีเสมอซะในช่วงทดเจ็บนะครับ4-4 ในแง่ของผลการเจอกันที่ผ่านมานะครับในช่วงหลัง 5 นัดเนี่ย Head to Head เป็นฝั่งวอล์ฟสบวกที่ ดีกว่านะครับแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มากนะครับ แต่ว่า 2 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยวอล์ฟสบวกชนะด้วยสกอร์3-0 แล้วก็1-0 สำหรับในเรื่องของความพร้อมเนี่ยถือว่าต่างฝ่ายต่างขาดตัวเจ็บเยอะเลยนะครับ วอล์ฟสบวกเนี่ยมีแบนด้วยนะครับมาร์คซิมเลียนอาร์โน ส่วนตัวเจ็บเนี่ยอยู่ที่ 6 รายด้วยกันนะครับเบนนิตโบรเกอร์เควินปาเรเดส มาริอุสมุลเลอร์มัตเทียสวันเบิร์กโรเชริโอ แล้วก็เซบาสเตียนบอร์เนา ฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นะครับเจ็บอยู่ 7 รายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์เลนส์ เดียดี้ซามาเซคูคริชาโพรเมลอิลัสเบบูโอลิเวอร์เบลมันโอซานคาบักแล้วก็วาเลนตินกอนเกนเร การจัด line up ของวอล์ฟสบวกจะเป็นในระบบเดิมคือ 3-5-2 แต่ว่าตัวที่ลงอาจจะมีการ rotation บางรายนะครับ หน้าคู่เนี่ยใช้เป็นลูคัสเอนเมชายืนกับตีอาโกโทมัส ส่วนฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนอะไรสักเท่าไหร่นะครับในระบบ 3-4-2-1 แนวรุกตัวบนสุดนะครับเป็นอดัมฮาโลเซกส่วนถอยลงมาเป็นอันเดร คามาริชแล้วก็มาริอุสบุตเลอร์ แฮนดิแคปเป็นเจ้าบ้านวอล์ฟสบวกที่ต่ออยู่นะครับ 0.25 ดังนั้นมองว่าเกมนี้เป็นโอกาสของฮอฟเฟนไฮม์ซะมากกว่านะครับในการที่จะเก็บแต้มได้ไม่ว่าจะ 1 หรือ 3 แต้มเต็มก็ตามนะครับเพราะแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังจะ ไม่ค่อยดีพอๆกันนะครับแต่ว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยอย่างที่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเกือบชนะได้เหมือนกันนะครับ นำกัดบักจนถึงท้ายเกมและดันไป แพ้ไม่ใช่เสมอนะครับโดนเสมอ 4-4 ในช่วงทดเจ็บในขณะที่วอล์ฟสบวกเนี่ยฟุบมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แพ้ 4 จาก 5 เกมหลังสุดนั่นก็เพราะว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะลอยตัว ไม่ต้องกังวลกับการตกชั้นอะไรแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อันดับเนี่ยก็คงจะไม่ขึ้นไปกว่าที่อันดับ 11 12 อะไรอย่างนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าฮอฟเฟนไฮม์ที่อยู่ในจุดที่ไฟลนก้นมากกว่านะครับน่าที่จะบุกชนะได้เลยเหมือนกันนะครับให้ฮอฟเฟนไฮม์บุกชนะก็เบาๆก็แล้วกันนะครับ1-0 สกอร์ต่ำโคเวนทรีซิตี้พบกับซันเดอร์แลนด์นะครับเป็นเกมเพลย์ออฟของ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับซึ่งเป็นรอบรองชนะเลิศ นัดแรกนะครับเล่นที่โคเวนทรีก่อนนะครับโดย เล่นเวลาตี 2ตรงนะครับแล้วก็ในอันดับของตอนจบซีซั่นปกติของแชมเปี้ยนชิพเนี่ยโคเวนทรีซิตี้เป็นอันดับ 5 ส่วนซันเดอร์แลนด์เป็นอันดับ 4 นะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังค่อนข้างแตกต่างกันนะครับโคเวนทรีซิตี้ ยังชนะได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยชนะมา2นัดติดนะครับ ซึ่งทำให้ภาพรวมเนี่ยชนะ2จาก5นัดหลังสุดในขณะที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ไม่รู้ไป หลงทางไปออกทะเลอะไรมานะครับเพราะว่าแพ้ติดต่อกัน5นัดรวดนะครับ ถือว่าผ่านเข้ามาเพลย์ออฟนี่ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ไม่ได้หลุดไปมากกว่านี้นะครับส่วน Head to Head ที่เจอกันมานะครับพบว่า10นัดของการเจอกันเนี่ยโคเวนทรีซิตี้ข่มแบบขาดลอยเลยนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะได้5ครั้งเสมออีก5ครั้งซันเดอร์แลนด์ไม่เคยเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ได้จากการเจอกัน10ครั้งหลังสุดนะครับโดยที่นัดล่าสุด เมื่อมีนาคมที่ผ่านมานะครับโคเวนทรีซิตี้เปิดบ้านยิงไป3-0เลย ส่วนความพร้อมในคืนนี้นะครับโคเวนทรีซิตี้เนี่ยขาดประมาณ4รายเช่นเดียวกับซันเดอร์แลนด์นะครับคนที่นะครับขาดเอฟรอนเมสันคลาร์กนอร์แมนบัสเซตโอลิเวอร์โดวินแล้วก็วิกเตอร์ทอป ฝั่งซันเดอร์แลนด์ไม่มีอาจิโบล่าอาเลเซ่เอียนโปเวดาเจเดนแดนส์แล้วก็โรเมนมุนเดอร์ การจัดทีมก็คนที่จะมาเดิมๆนะครับในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นเอลิกซิมส์ ฝั่งซันเดอร์แลนด์ก็คงไม่น่าจะปรับเปลี่ยนอะไรสักเท่าไหร่นะครับ 4-2-3-1 ใช้เหมือนกัน โดยที่หน้าเป้าเป็นเอลิเซอร์มาเยนดา แฮนดิแคปเนี่ยคนที่ซิตี้ต่ออยู่ที่ 0.25 ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อ มองจากผลงานในช่วงหลังๆที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ติดทรง ติดลบแบบหนักๆเลยนะครับแล้วก็ อย่างที่ว่าคือเข้ามาเพลย์ออฟนี่ก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันจากผลงานในช่วงหลังที่แพ้ ติดกันมา5นัดรวดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่ายังมีแรงส่งจากเรื่องของ Head to Head ที่ คนที่ซิตี้เนี่ยเหนือกว่าซันเดอร์แลนด์แบบชัดเจน เพราะฉะนั้นมองว่านัดนี้เล่นในบ้านของโคเวนทรีซิตี้ด้วย ลุยได้เลยนะครับสำหรับฝั่งโคเวนทรีซิตี้ชนะ2-0ขึ้นไป เข้าข่ายสกอร์สูงด้วยครับลุยได้เลยครับสำหรับโคเวนทรีซิตี้ ขยับมาที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีวันนี้มีลงเล่น2คู่นะครับเราเริ่มที่อิสตันบูล บาซักเซเฮียพบกับเฟเนบาเช่เวลาเที่ยงคืนนะครับเฟเนบาเช่เวลานี้เป็นรองจ่าฝูงของตารางนะครับแต่ว่าตามหลังกาลาตาซารายค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับในขณะที่อิสตันบูลบาซักเซเฮียเป็นอันดับ5ส่วนในแง่ของผล5นัดหลังนะครับบาซักเซเฮียเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดเกมล่าสุดบุกยิงฮาตายสปอร์ 4-2 ส่วนฝั่งของเฟเนบาเช่เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ดีมาดีเหมือนกันนะครับชนะ 3 จาก 4 นัดแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยก็เจอเบซิกตัสนะครับมาย้ำแผล 1-0 นะครับหลังจากที่เคยแพ้เบซิกตัส มาก่อนแล้วเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา สำหรับในแง่ของผลการเจอกันนะครับเป็นทางเฟเนบาเช่เนี่ยที่ ดีกว่าอย่างชัดเจนในช่วงหลังๆเพราะว่าผูกปีชนะบาซักเซเฮียมา 6 นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็รวมเกมล่าสุดก็ชนะไป 3-1 เมื่อช่วงปลายปี ขณะที่ในเรื่องของความพร้อมบาซักเซเฮียเนี่ยขาดแค่รายเดียวคือโอนูเออร์กุลฝั่งเฟเนบาเช่เนี่ยขาดเยอะพอสมควรนะครับ ซากาโชยุนซูเนี่ยติดโทษแบนเพิ่มไปนะครับในขณะที่อลันซังแม็กซิแมงเจเดนออสเตอร์โวลเมิร์ตยันดัสแล้วก็โรดิโกเบเกาเนี่ยพวกนี้บาดเจ็บอยู่ line up 11 ตัวจริงของบาซักเซเฮียคงไม่เปลี่ยนอะไรจากเกมล่าสุดที่ชนะมานะครับ ระบบ 4-1-4-1 หน้าเป้าเนี่ยเป็นคริสตอฟ ปิออนเทคนะครับที่เกมล่าสุดก็ยิงประตูได้ด้วย ฝั่งเฟเนบาเช่เนี่ยใช้เป็น 4-2-3-1 แต่คงจะมีการหมุนเวียนบางตำแหน่งนะครับโดยที่หน้าเป้าเนี่ยเป็นยูเซฟ เอนเนซิรีแต่ว่าก็มีโอกาสที่เอดินเชโกจะแทรกลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่เหมือนกัน แฮนดิแคปเนี่ยเปิดให้เฟเนบาเช่เป็นต่อค่อนข้างสูงเลยนะครับ 0.75 เพราะฉะนั้นถือว่าลุยได้เลยนะครับแต่ว่าลุยได้เลยในการเป็น สวนอยู่ฝั่งพระเจ้าถิ่นนะครับอิสตันบูลบาซักเซเฮีย เพราะแม้ว่านะครับแม้ว่า head to head ของคู่นี้เนี่ยเฟเนบาเช่จะผูกปีชนะมา 6 เกมซ้อนแต่ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยบาซักเซเฮียถือว่าสู้ได้ทุกทีม ว่าอย่างนั้นนะครับพวกเขาชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุด แล้วก็โดยเฉพาะว่าเกมในบ้านนี่ก็ชนะ 3 จาก 4 นัดหลังสุดด้วยนะครับในขณะที่โอเคว่าเฟเนบาเช่เนี่ยอาจจะมี อันดับเหนือกว่าอยู่ก็จริงนะครับแต่การที่พวกเขาแพ้ในเกมล่าสุดเนี่ยก็ทำให้โอกาสที่จะลุ้นแชมป์เนี่ย ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรละนะครับ แล้วก็มองว่าโอกาสที่เฟเนบาเช่จะเป๋ต่อเนี่ย มีด้วยนะครับ มองว่าอิสตันบูลเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับถึงยันเสมอได้ แล้วก็ในระหว่างเกมเนี่ยอาจจะมีพลิกชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนตัวให้ที่ผลเสมอ 1-1 นะครับเข้าข่ายสกอร์ต่ำแล้วก็ลุยได้เลยสำหรับฝั่งเจ้าถิ่นครับ อีกหนึ่งคู่ของซุปเปอร์ลีกตุรกีคืนวันศุกร์เวลาเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับกาเซนเทป FK พบกับอารันยาสปอร์ คู่นี้เป็นการเจอกันของทีมที่ต่ำ10ลงไปนะครับในอันดับตารางกาเซนเทปเป็นอันดับที่12ส่วนอารันยาสปอร์เป็นอันดับที่15โดยที่ฝ่ายหลังนะครับอารันยาสปอร์เนี่ยยังต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่นะครับเพราะว่านำหน้าอันดับ16ซิวัสปอร์อยู่แค่คะแนนเดียวถ้วนๆเลย ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังนะครับถือว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ในจุดที่ค่อนข้าง เป๋ๆนะครับแกว่งไปเยอะเหมือนกันเพราะว่ากาเซนเทปเนี่ย3นัดหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับเกมล่าสุดออกไปโดนริเซสปอร์ยิงมา 2-0 ส่วนอรัญญาสปอร์นี่ก็ชนะแค่เกมเดียวจาก 5 นัดหลังสุดแม้ว่านัดล่าสุดจะมีแต้มก็ตามนะครับแต่เป็นการเสมอเคเซริสปอร์1-1ในแง่ของผลการเจอกันนะครับที่มันผ่านมาเนี่ยถือว่าอรัญญาสปอร์ถือไพ่เหนือกว่าอย่างชัดเจนอีกคู่หนึ่งนะครับในการเจอกันโดยภาพรวมเนี่ยประมาณ16 นัดนะครับอรัญญาสปอร์เป็นฝ่ายชนะได้ถึง 12 ครั้ง ที่เหลือกาเซนเทปชนะ 3 แล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งในขณะที่ช่วงหลังๆนะครับอรัญญาสปอร์ก็ชนะกาเซนเทปด้วยสกอร์3-0 มาถึง 3 ครั้งนะครับจากการเจอกัน 4 หนหลังสุด ความพร้อมของทั้งคู่ในคืนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะครับกาเซนเทปขาดแค่2ก็อดเฟรย์สเตเฟนกับมูฮัมหมัดกูมุสกายาฝั่งอรัญญาสปอร์ไม่มีแค่บูรูตันบูรุตรายเดียว การจัดทีมของกาเซนเทปจะเป็น 4-1-4-1 ซึ่งคาดว่าจะมีการ rotation บางจุดแต่ว่าหน้าเป้าคงเดิมที่ฮาริลเดวิโซกลู ฝั่งอรัญญาสปอร์เนี่ยใช้เป็น 4-2-3-1 นะครับ น่าจะมาทีมเดิมๆซะเป็นส่วนใหญ่ หน้าเป้าเป็นอันดราสปอรา แฮนดิแคปอยู่ที่ศูนย์กลมๆนะครับเจ้าถิ่นหรือว่าทีมเยือนไม่ได้ถูกยกให้เป็นต่อ ก็มองว่านะครับ น่าจะอยู่ฝั่งอรัญญาสปอร์มากกว่าเพราะว่าแม้อันดับจะต่ำกว่านะครับแล้วก็ปริ่มอยู่ในโซนตกชั้นเนี่ยแต่ว่าช่วงหลังๆดูเหมือนว่ากาเซียนเทปจะไม่เอาอะไรเลยนะครับแล้วก็แพ้มา3นัดติด ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราไปดูในเรื่องของ Head to Head เนี่ยจะพบว่าอรัญญาสปอร์นะครับชนะกาเซียนเทปด้วยสกอร์3-0เนี่ยถึง3จาก4เกมหลังสุดเลยนะครับเพราะนั้นดูเหมือนว่าอรัญญาสปอร์จะมีคู่มือในการเจอกับกาเซียนเทปเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้อรัญญาสปอร์ชนะนะครับอาจจะไม่ได้ยิงถล่มแหลกเหมือนที่ผ่านๆมานะครับให้อรัญญาสปอร์ชนะที่2-1ก็แล้วกันนะครับแต่ก็ยังเป็นสกอร์สูงอยู่ดี ปิดท้ายด้วยคาดิสกับอัลเมเรียนะครับเป็นลีกา2ของสเปนหรือว่าเซกุนดาดีบีซีออนนะครับลงเล่นเวลา ตี 1:30 อัลเมเรียเป็นอันดับ6ของตารางนะครับยังอยู่ในข่ายที่ ได้ลุ้นทำอันดับสูงๆในขณะที่คาดิสลอยตัวอยู่ที่กลางตารางเป็นอันดับ13ในตอนนี้ ส่วนผล5นัดหลังนะครับก็ชัดเจนเลยว่าแตกต่างกันนะครับกาดิสด้วยความที่ลอยตัวแล้วก็แพ้เป็นเรื่องปกตินะครับแพ้3จาก5นัดหลังสุดล่าสุดแพ้คอร์โดบา2-4นะครับในขณะที่อัลเมเรียยังอยู่ในทรงที่ ยอดเยี่ยมนะครับชนะ3จาก4นัดหลังสุดเกมล่าสุดนี้ก็ถล่มเอลเดนเซ่ไป5-0เลย ผลงานการเจอกันเนี่ยน่าสนใจดีว่าจบด้วยผลเสมอ1-1นะครับ ถึง4จาก5นัดหลังสุดแต่ว่า1ในเกมที่ยกเว้นนะครับเป็นอัลเมเรียที่ถล่ม กาดิสซะ เละเทะเลยนะครับ6-1ก่อนที่เกมล่าสุดจะมาเสมอกัน1-1อีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องของตัวเจ็บตัวแบนในวันนี้เนี่ยกาดิสอยู่ในจุดที่ แย่กว่านะครับชัดเจนเลยว่าเพราะมีแบน1นะครับดาบิดกิลแล้วก็เจ็บอยู่4นะครับด้วยกันคือไบรอันโอคัมโปคริสโตเฟอร์รามอสเฟเดริโกซานเอเมเตริโอแล้วก็ฟรานซิสโกเอ็มเวปูฝั่งอเมเรียขาดแค่2รายนะครับควรบรันดาริสกับอิริซูบาบา การจัดทีมก็คงมาเดิมๆด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับกาดิส ใช้เป็น 4-4-2 หน้าคู่เป็นโรเชอร์มาร์ตี้ยืนกับรูเบนโซบริโนเช่นเดียวกับอัลเมเรียนะครับเป็น 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นหลุยส์โซเรสซึ่งเกมล่าสุดยิงเอลเดนเซ่มา2ประตู แฮนดิแคปเป็นอัลเมเรียนะครับต่ออยู่ที่ 0.25 ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมองว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลุยได้เลยนะครับสำหรับ อัลเมเรียมองว่าบุกชนะเนี่ยค่อนข้างชัวร์เลยนะครับให้ที่ สกอร์สัก2-0ก็แล้วกันนะครับซึ่งยังเข้าข่ายสกอร์ต่ำอยู่นะครับ แต่ก็มองว่าอัลเมเรียเนี่ยชนะได้ค่อนข้างชัวร์มากเพราะว่าอันดับก็ดีนะครับฟอร์มการเล่นในช่วงหลังๆก็ดี ไปถึง head to head นี่ก็ดีกว่านะครับกาดิสเนี่ยลอยๆตัวอยู่ที่กลางตารางนะครับก็ไม่ได้เน้นอะไรแล้วทำให้ผลงานช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างแย่นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ อัลเมเรียชนะได้นะครับอยู่ที่2-0 สกอร์ต่ำลุยได้เลยนะครับสำหรับอัลเมเรีย เรียบร้อยนะครับกับฟุตบอล7คู่ของวันศุกร์ที่9พฤษภาคมนะครับก่อนจากก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าขออนุญาตฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยนะครับด้านในเนี่ยมีคู่ทีเด็ด VIP สวยๆนะครับคัดมาแล้วให้สมาชิกทุกวันเพราะมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ทุกวันมีการพูดคุยในนั้นนะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายด้วยนะครับคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นเนี่ยอย่าพลาดเลยกับการเข้าร่วมกลุ่มของเรานะครับ ไปดูที่การสรุปผลสกอร์นะครับก่อนจากเอซีมิลานกับโบโลญญานะครับให้มิลานชนะ2-1 ลาสพามาสกับราโยบายกาโนให้ทีมเยือนบุกชนะ 1-0 สกอร์ต่ำวอฟบวกกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับให้ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 1-0 สกอร์ต่ำโคนทรีกับซันเดอร์แลนด์ให้โคนทรีชนะ 2-0 สกอร์สูง อิสตันบูลบาซักเซเฮียกับเฟเนบาเช่ให้เสมอ 1-1 สกอร์ต่ำ กาเซนเทปกับอารัญญาสปอร์ให้ ทีมเยือนอารัญญาสปอร์ชนะ 2-1 สกอร์สูงแล้วก็คาดิสกับอัลเมเรียให้อัลเมเรียชนะ 2-0 สกอร์ต่ำนะครับ ตัวที่คัดแล้วนะครับตัวที่ลุยได้เลยในวันนี้นะครับก็จะมีอาทิเอซีมิลานโคนที่ซิตี้ อิสตันบูลบาซักเซเฮียแล้วก็อัลเมเรียนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แถมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้โค้ชซันคัดตัวแพงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่เหมือนเช่นเคยลุยกันไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ